บรรณรักษ์พาเรียนรู้ท่องเที่ยวในจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้จะพาเที่ยวชมวัดชมอุโมงค์ซุ้มดอกวิสทีเรียจ้า ทุกคนเคยมาที่นี่กันแล้วหรือยัง ที่นี่วัดโนนคูณน้อย หมู่ที่สิบ ตำบลหนองหว้า อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ มาสักการะท้าวเวสสุวรรณ ขอพรโชคลาภการเงินการงานและความร่ำรวย แล้วมาเดินตีฆ้อง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ใบเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต มาลอดซุ้มอุโมงค์ดอกวิสทีเรียสีสันสดใสที่ทอดยาวเข้าไปกราบสักการะ ขอพรหลวงพ่อสมปรารถนาที่ปลายอุโมงค์ วัดโนนคูณน้อยซึ่งแต่เดิมแล้วที่นี่เคยเป็นสำนักสงฆ์ที่ตั้งอยู่ในป่าช้านะคะทุกคน แต่ต่อมาเจ้าอาวาสวัดโนนคูณน้อย พระอาจารย์ธีรยานธีระปัญโย ได้ปรับเปลี่ยนให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นดินแดนสวรรค์ดอกไม้ที่สวยงาม เพื่อให้เป็นอีกแหล่งสถานที่ท่องเที่ยว ให้พุทธศาสนิกชนเข้ามากราบไหว้และเยี่ยมชม บรรยากาศเงียบสงบและร่มรื่นมากๆค่ะ วัดโนนคูณน้อยยังสืบสานประเพณีดั้งเดิม อาทิงานบุญกฐินประจำปี และอีกหนึ่งสิ่งที่ตั้งตระหง่านให้ชมอยู่ภายในวัดโนนคูณน้อย คือองค์พญาสิทธมัทธุนาคราช พญานาคแห่งความสำเร็จที่มีความสูงถึง สิบสอง เมตร และเร็วๆนี้เราจะได้พบกับเทศกาลโคมไฟบุญปีใหม่วัดโนนคูณน้อย ที่จะประดับประดาไปด้วยโคมไฟ สีสันสวยงามเต็มวัดเลยค่ะทุกคน รีวิวพิกัดวัดโนนคูณน้อย หมู่ที่ สิบ ตำบลหนองหว้า อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ บอกเลยไม่ควรพลาดจ้า